stay hey, uh, huh? mm. yeah. Lift the leaf, watch the bacteria grow, and pat it carefully from below, using the... Volume. Oh, here, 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 Below, Below, it, it. Oh, man, man. Don't know. Transfer the bacteria from oh, back here. Your your to the drop of water. Move the inoculating loop around in the water to drop Hence, to dislodge bacteria cells from the loop. Please place your inoculating loop in the proper waste think. disposal sites. Then return to the agar plate. Return. Put your slide into the it side door right? with care. Be careful not to touch the upper edge of the slot because it drop water off the slide quite easily. Press the button and wait until the light stops flashing. Then you may remove your slide. slide dryer fixes or dries the cells onto the glass slide if the cells were not fixed onto the slide they would wash off during the subsequent staining and washing procedure place your slide on the flat part of the wash rack เราเอามวางไว้บนนี้แล้วทำไงต่ออ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นวะงงอยู่หเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยไอเนี่ยที่โรงเรียนกูนะที่โรงเรียนหนุกเสารีอ่ะถ้าทำหายอันนี้ดนะิกูให้แหลยกูจะร้องให้กูใจตังค์เฉยยังแล้วบอกแล้วกูชอบเป็นคนเก็บไอ้ชไรเนี่ยแม่งทำหักขึ้นมานี่เฮ้ยรีบซ้อนกันใหญ่เลยเฮ้ยไอ้เหี่ย <S <S ่แต่ทีเป็นเรื่องมึงทุกอย่างมีราคาต้องจ่ายอะไรก็ไม่ต้องจ่ายค่าเทอมเลยต้องจ่ายค่าสัมภาระทีอะกูพิมพ์นานมากอ่ะหรือว่าแม่งไม่ไม่ต้องรอให้กูพิมพ์เสร็จวะนวีดอันชิลไม่ใช่ Put your slide into the slide dryer with care. the ต้องรอให้มันซอบแล้วดีว่าอยู่ชั้นนี้ชั้นเดียวก็หมดวันละหนกดีนะเว้ยมาอีกคนหนึ่งทีหลังซื้อบัตรไรนั่นเถอะยายเลยเาเท่าไหร่นะเจบมั้ง You are now able to stain your bacterial sample using a technique known as the Grams stain. This is a stain that was developed to distinguish between bacterial types. It is one of the most important staining techniques in microbiology. Micro! ไมโคริโอโลจีมันก็ต้องไปส่งตรงนั้นอะอะไรคือแกรม n e เ a t i v e stain pink stain p u r p s a pink แล้วไว,ว้ปะถลกไม่ได้มีเลยแบบทีเรียมีแต่น้ำตายไปความร้อน <laughs> Place two or three drops this. of Graham's crystal violet. Crystal violet. Samples. crystal violet. crystal violet. Right? do ต้องกดต so ้องกดเฮ้ยมันบอกดิฟโฟโตซีเดมอันดับเดอร์ไมโครสโคปไดสเฮลท์อ๋อคงเข้าใจแล้วอ๋อมันย้อมสีเพื่อจะได้เห็นไงมึงก็กดดิเฮ้ยกดอะไรอ่ะกดไอ้นั่นบนข้างบนเออถูกแล้วเราเพื่อทำอะไรอ่ะรอเวลาไงรอ30วิ หกสิบไหมออเสียง <60 S 1> หายไอ้เหเี้ยเสียงหาย็นไ,ไรอะไรยหมุนไปสามร้อยล้านรอบแล้วก็หกสิบไง

เขาบอกอะไรทำยังงี้แค่นั้นนะ ไอ้นี่ก็เห็นไม่มีสินมนอ่ะไม่อีทนอลหรือว่าใช้อะไรอ่ะให้ชูโอนี่่ะนี่มันอเนอลกว่านั่นแหละล้างล้างล้างน้ำล้างสีม่บอกันนะ A new... Return your slide to the flat part of the wash rack after the water has drained yeah, off. Yeah. <laughs> Place at least 10 drops of iodine over your bacterial sample. Allow the iodine to absorb <coughs> uh. and it. ใส่เยอะเนาะไอโอดีนนี่เ <c> ห <ười> ม <c> ือนเหมือนทีเอ้ยเหมือนเหมือนอันนี้ปะเหมือนอะไรเรียกอะไรนะเวลาเป็นแผลอ่ะใช่ลองหยดไปในปาำเลยเท่าไหร่นะสิบปะถึงเหรอเออไม่ได้ฟังอ่ะเออ10 drops six <ười> s that <ie ment> allow <i> the iodine to absorb for one minute โอ้ย11บ one minute one minute กด เอาเล้แล้วเอา้นต่ไปรอทิปเด็กทิปเด็กทิปเด็ปเด็กทิเป็กทิกปเด็กทิปเด็กทิปเด็กด็กทิปด็กทด็กทิปเด็กทิปด็กท using the bottle of ethanol briefly rinse the slide some of the red brown rinse off t h i c is normal go on slowly until no color is removed anymore rinse your slide by squeezing ไม่เ wash bottle อะไรวะล้างล้างสามรอบแล้วสรุปแม่งจบตั้งแต่ให้หยอดอันนี้คือล้างแล้ว ล้างล้างแล้วก็เก็บสไลด์ให้ด้วยค่ะแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ<ม>วเซอร์ค่ะแล้วก็ล้างด้วยอีตาโนล้วก็ o อมาสะอาดมากจุดไฟปุม่มระเบิดมากเลยล้างจนไม่มีสีเหลือเออเขาบอกให้ไม่มีสีเหลือเลยจะยังไงอ่ะใช่มันยังมีอยู่อ่ะมึงล้างเลยมันล้างไม่ออกแล้วมันคือแบบทีเดียวเ้ย ไม่ก็ล้างสีเอาสีให้ออกหมดอะล้างกันมีเสร็จใช่เหรอแล้วก็ล้างกัน,นี<ช>เหลือออกด้วยใช้น้ำด้วยเอาเอาแค่สีออกอะให้เหลือไอจุดแบคทีเรียไว้อะไม่ออกกอูว่าอย่างนี้แหละเหม็นมากอะวางน,นะค Place two or three it's drops, in drops in. of the saffron stain on your bacteria yeah. sample. Allow the stain of absorb okay. Okay. To, to absorb for one minute. One minute, to go out? One minute. Oh, got it. Oh yeah. Bye Got. It. got it. No. Bacteria stain differently with the Gram stain because of differences in cell wall composition. Gram-positive bacteria thick cell wall. Thick Cell wall.

นตมาไปดี้หนึ1 1> ่งเที่ยงใช่ข้าม <5 S 1> ไปเลยเ <c oughs> ม่เดี๋ยวเธอมีอะไรอีกเดี๋ยวห้าสแล้วห0า0มกกกแล้วร้านนี่ก็เรหาร้อยร้านสะอาดไปไหนวะเฮ้ยมัน